สวัสดีเช้านี้ที่สวีเดนนะคะ วันนี้ หิมะแวะมาทักอีกแล้วค่ะ ดู เขาตกตั้งแต่ประมาณน่าจะประมาณ ตีสี่ตีห้านะคะ ดูจากพื้นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ แปดโมงนะคะแปดโมงครึ่ง ก็ยังลงมาอีกนะคะ ดูบรรยากาศ ต้องไปปัดหิมะรถอีกแล้วค่ะ โอ้ยนอเต็มเลย อากาศลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งองศา ลบติดเยอะลบไม่เยอะแต่ว่าเขามานะคะ แวะมาทักทายหลังจากเมื่อวานนี่คือ หมอกหมอกมาก่อนเลยนะหมอกแล้วก็ฝนนะคะ ฝนแล้วก็หมอก สลับกันไป ก็เป็นปรากฏการณ์บอกว่า เออหิมะจะมาแล้วนะ อะไรประมาณนี้ดูนะคะ บรรยากาศ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ เราอัปเดตก่อน แต่ตอนที่เราจะออกเดินทางไม่รู้จะประมาณไหนนะคะ ว่าจะมาเยอะไหมนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปส่องอีกหน้าต่างหนึ่งดีกว่า นี่นะคะโปรยปรายมาแบบนี้ โปรยแบบ ลงแบบ ฝน นุ่น โอ้มีคนมาทำงานแล้วข้างล่าง นี่เป็นบรรยากาศเช้ามืดนะคะ เช้าแต่มืด เช้ามืด คือเช้าและมืด โอ้โห ฟ้าวันนี้ทั้งวันแน่เลยค่ะ ตรงนี้จะเห็นชัดหน่อยนะคะ โอ้ย ตรงนี้นะสวยประจำ <laughs> มุมสวยนะคะ มุมสวย มุมสวยริมระเบียง แต่เห็นชัดนะ ตรงนี้จะเห็นชัดมาก ดูนะคะ โห ลงมาอย่างเยอะเลย ดูถนนนะคะถนนถนนแล้วก็พื้นหญ้าของ เอ่อข้างบ้านดูนะคะ นี่ โอ้ยแต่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  สงสารตอนตัวเองจะขับรถไปเด้ทีนี้ นี่นะคะ อัปเดตนะคะ อัปเดตบรรยากาศเช้านี้ที่สวีเดน ก็ยังลงมาไม่ขาดสายนะคะ มาเรื่อยๆ มาเรียงๆ จะท่วมไหมเนาะวันนี้เนาะหิมะบ้านเรา แต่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  นี่นะคะเราลงมาข้างล่างแล้วนะคะจะไปทำงานแล้วก็ยังลงอยู่นะคะ ตรงนั้นนะสวยสวย เขาลงเป็นแบบปุยๆนะคะตอนนี้ ก่อนหน้านี้เป็นลงเป็นสายเล็กๆตอนนี้ลงเป็นแบบปุยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่รถกันนะคะว่า จะเยอะขนาดไหนนะคะที่รถของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็โอ้ยลืมใส่หมวกอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องขาต้องไปเอาหมวกแล้ว โอ้ยอย่างเยอะเลยค่ะดูพื้น แบบนี้น่าจะเป็น เปียกอยู่นะเนี่ยโอ้ยากนะคะกวาดยากอุ้ยนี่รถเรา แต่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 พี่น้อง เราต้องใช้มือก่อนนะคะแบบนี้โอ้โห อย่างเยอะเลย เนี่ยเป็นเป็นแบบเปียกค่ะโอ้ยตักง่ายตักง่าย แต่ว่าก่อนการขับขี่เราจะยากนะคะ เราก็ต้องใช้มือก่อนเพราะเราลืมเอาถุงมือจากข้างบนลงมาอีกแล้ว นี่นะคะเราก็ต้อง เอาตรงนี้ออกก่อนเพื่อเราจะเปิดรถของ เรา ดูจากข้างในนะคะจากข้างในไปข้างนอกโอ้ลงมาเยอะแล้วไปแล้วไปแล้วกวาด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  นี่นะคะเปียกค่ะ เป็นแบบเปียกๆนะคะ หิมะหนักอย่างเงี้ย แต่กวาดง่าย กวาดง่ายเพราะเขาเพิ่งลงมานะคะถ้าเขาติดเป็นน้ำแข็งด้วยแล้วโหไปกันใหญ่ แต่วันนี้ไม่ค่อยติดลบเยอะนะคะ ดูในโทรศัพท์หนึ่งองศาแต่ว่าอยู่ เอ่อเทอร์โมมิเตอร์นะคะที่วัดที่บ้านเรา ประมาณ ลบหนึ่งนะคะ โอ้ยเป็นแบบเปียกๆนะคะเนี่ยมันติดอย่างเงี้ย ฮัลโหล <laughs> ไปดูแย่มป้าไหม อ๋อเขาจะมา เขา ปิดหน้านี่เขาจะได้ไม่ต้องปัดยากนะคะเขาเอาผ้ามาปิด แต่เราไม่ได้ใช้ผ้า โอ้ยนี่ โอ้เป็นแบบหิมะหิหิมะหนักๆนะคะ เราก็จะเอาลงแบบ นิดหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันเป็นมันตกมาเรื่อยๆนะคะเราต้องเอาลงแค่เอาออกแค่พอได้มองเห็น เพราะตอนนี้เราก็เปียกแล้วนะคะเนี่ย เพราะเขาก้อนใหญ่เหมือนกันนะ เป็นแบบ เป็นแบบใหญ่อะ เป็นแบบหิมะลงมาทีละ ใหญ่ๆอะ เขาถึงเป็นหิมะหนักแบบนี้ ดูนะ ดูนะ โอ้ตายละติดหน้าติดตาฉันหมด นะคะเอาออกแค่พอนี่เพราะเขาลงมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ นี่นะคะเอาลงแค่ออกแค่ เป็นแบบหิมะหนักๆหิมะเปียก เรียบร้อยนะคะข้างหลังเรา ชู ได้แล้วค่ะออกเดินทางแล้วค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวชมคลิป เราที่เราระหว่างเดินทางกับการขับขี่ หิมะเปียกแบบนี้นะคะแต่เราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเยอะไปแล้วค่ะไปแล้วขอบคุณค่ะ